สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเดียอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำนะคะเป็นสินค้าของดร.กรีนนะคะก็ยังคงเป็นหม้อเพิ่มนะคะไฟอัตโนมัตินะคะหรือว่าเครื่องแก้ไฟตก Stabilizer AVS AVR นะคะช่วงนี้เนี่ยที่มาไลฟ์บ่อยนะคะเกี่ยวกับเป็นหม้อเพิ่มไฟใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าแล้งเข้าแล้วนะคะแล้วก็หน้าร้อนอีกด้วยนะคะทีนี้เนี่ยปัญหาการใช้ไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงเด็กปิดเทอมด้วยใช่ไหมคะการใช้ไฟเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะคะยิ่งใครนะคะที่เจอปัญหากับไฟตกอยู่แล้วนะคะแล้วก็บ้านอยู่ปลายสายลากสายไกลนะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานนะคะหรือว่าที่บ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะเจอกับปัญหาไฟตกนะคะก็อย่าปล่อยเลยผ่านนะคะซึ่งวันนี้ที่จะมาแนะนำนะคะแล้วก็มารีวิวเนี่ยก็จะเป็นหม้อเพิ่มไฟสำหรับแอร์นะคะรุ่น V-Guard นะคะ Arizor นะคะตัวนี้เนี่ยก็สามารถนะคะที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึง150โวลต์นะคะแล้วก็ไฟเกินเนี่ยถึง280โวลต์นะคะถ้าใครเจอปัญหาแบบแอร์ไม่เย็นนะคะเปิดมามีแต่ลมร้อนนะคะทำให้หงุดหงิดใจนะคะหรือว่ารำคาญใจนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าร้อนใช่ไหมคะแอร์เนี่ยก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะก็แนะนำนะคะว่าต้องติดตั้งนะคะเป็นหม้อเพิ่มไฟสำหรับแอร์นะคะซึ่งดร.กรีนเนี่ยก็จะพิเศษอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจะมีรุ่นคุมแยกนะคะสามารถที่จะติดตั้งนะคะคู่กับแอร์ได้เลยนะคะก็จะเป็นแบบรุ่นขนาดกระทัดรัดนะคะเหมาะมากนะคะสำหรับแอร์นะคะ 1.5 ตันนะคะหรือว่าแอร์ 18,000 BTU นะคะสามารถที่จะใช้เป็นตัว V-Guard นะคะ Arizor ตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยมีรีวิวนะคะจากลูกค้านะคะส่งมาให้ดูด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะปรับไฟได้อย่างสวยงามเลยใช่ไหมคะ220นะคะหรือว่า219นะคะก็ตัวนี้เนี่ยก็คือใช้กับแอร์เลยใช่ไหมคะถ้าเกิดดูจากรูปภาพนะคะเขาก็จะติดตั้งเนี่ยข้างๆกับแอร์เลยนะคะก็สามารถที่จะติดตั้งนะคะได้อย่างสวยงามนะคะในเรื่องของการติดตั้งเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าเรามีแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะแล้วก็คู่มือนะคะการใช้งานอย่างละเอียดนะคะใส่ลงไปในกล่องให้ทุกคนได้แบบได้ดูกันนะคะอย่างละเอียดกันเลยนะคะต้องมีนะคะเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะสั่งซื้อนะคะต้องการที่จะควบคุมแยกนะคะสามารถที่จะ สอบถามได้นะคะแล้วก็ปรึกษากับเราได้นะคะหรือว่าจะจิ้มลิงก์นะคะข้างล่างนี้ก็ได้นะคะมาพูดคุยกันก่อนแล้วก็ปรึกษากันก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะก็อย่าลืมนะคะเป็นร้านนะคะดร.กรีนนะคะหรือว่าจะรับชมนะคะผ่านทางช่องทาง YouTube นะคะหรือว่าจะเป็น TikTok ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ